แล้วบ้าน WABISABI มี concept แบบไหนคะ
เราตั้งใจออกแบบโครงการนี้ให้มี character ที่โดดเด่น แตกต่างจากที่มีอยู่ในตลาดพูลวิลล่าปัจจุบัน ให้ความสำคัญกับ shape ของทั้งสองหลังเลย แล้วก็ใช้โทนสีที่เป็นเทาดำตัดกับไม้คุมโทน เข้ากับชื่อโครงการ WABISABI ที่เป็นปรัชญาของญี่ปุ่นหมายถึงความงามที่ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ผสมผสานของความเป็นเรียวกังเข้ากับ modern ในปัจจุบัน ใส่ concept พวก Onsen villa เข้าไปสระว่ายน้ำก็สามารถปรับอุณหภูมิให้อุ่นทั้งสระได้ อย่างหลังแรก Type A Yugen เนี่ยเราใช้ concept Mass Interactive คือการใช้ mass สี่เหลี่ยมแต่ละส่วนมาวางให้ interact เชื่อมต่อกัน มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางบ้านเชื่อมต่อทุกฟังก์ชันของการใช้งาน พื้นที่ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ Double Volume สูง หก เมตร ใช้กระจกบานใหญ่แบบ frameless ไม่มีเสากั้นกลาง เชื่อมต่อกับคนในน้ำเหมือนเป็นพื้นที่เดียวกันสำหรับ Type B Hoshi เนี่ยเราใช้ concept Indoor Pool สระว่ายน้ำอยู่ภายในบ้าน เป็น concept ใหม่ที่ยังไม่มีที่ไหนมาก่อน ตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบแบบ private party ในตัวบ้านครับ ซึ่งเราได้ inspiration ตรงนี้มาจากหมู่บ้านชิราคาวาโกะในประเทศญี่ปุ่น ออกแบบเป็น mass สามเหลี่ยม สาม ชิ้น เพื่อสร้าง facade ของบ้านที่โดดเด่นขึ้นมา มีห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่เชื่อมต่อทุกกิจกรรมภายในบ้านเข้าไว้ด้วยกัน กลางบ้านก็มีกระจกขนาดใหญ่ ซึ่งเมื่อแสงสาดส่องเข้ามาเนี่ยจะยังคงทำหน้าที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติภายนอกไว้ด้วยกันครับ